ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ ทนายความได้เดินทางมาเยี่ยมครอบครัวน้องชมพู่ ซึ่งคุณสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่น้องชมพู่ก็ให้การต้อนรับทนายบุญถาวรเป็นอย่างดี จากนั้นทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันประมาณสิบนาที หลังจากพูดคุยกันเสร็จ ทนายบุญถาวรให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ตนเดินทางมาทำธุระส่วนตัวที่จังหวัดมุกดาหาร จึงแวะเข้ามาเยี่ยมเยือน ครอบครัวน้องชมพู่เพื่อให้กำลังใจและให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายกับแม่น้องชมพู่ รวมถึงช่วยทำบุญกับครอบครัวน้องชมพู่ ก่อนหน้านี้ตนได้ติดตามข่าว ซึ่งก็ได้เห็นว่าแม่น้องชมพู่เป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัย ตนจึงให้คำแนะนำ และถ้าหากครอบครัวน้องชมพู่ถูกข่มขู่หรือคุกคาม ตนก็ยินดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อให้ครอบครัวน้องชมพู่นั้นได้รับความยุติธรรม ที่ตนมาเยี่ยมครอบครัวน้องชมพู่นั้น ไม่เกี่ยวกับว่าในอดีตตนเคยมีเรื่องฟ้องร้องกับทนายสิทธาแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ตนก็อยากจะตำหนิทนายสิทธาเรื่องการใช้ข้อกฎหมาย เพราะทนายสิทธาอ้างว่าการที่ตำรวจออกหมายจับลุงพล ถือว่าเป็นการออกหมายโดยที่ไม่มีความชอบธรรม แต่อย่าลืมว่าการออกหมายศาลเป็นผู้ออกโดยมีตำรวจหรือพนักงานสอบสวนของคดีเป็นผู้ยื่นขอ ซึ่งถือว่าเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ถ้าทนายสิทธาเห็นว่าไม่ชอบธรรม ก็ไปแจ้งจับตำรวจที่เป็นคนขอหมายจับ หรือไม่ก็ไปฟ้องต่อศาล แต่ทุกคนทราบกันดีว่าคดีนี้มีผู้เสียชีวิต และในฐานะตำรวจก็ต้องสืบสวนเพื่อหาตัวคนร้ายจนนำไปสู่การออกหมายจับ ซึ่งตำรวจใช้เวลาสืบคดีนับปี ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นที่จะต้องออกหมายเรียก เพราะคดีนี้ไม่ใช่คดีฉ้อโกง หรือคดีที่มีอัตราโทษ กรณีที่ทนายสิทธาไปท้าอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม ตนก็ไม่เห็นด้วย และคิดว่าเป็นการกระทำไม่เหมาะสมกับอาชีพทนายความ อีกทั้งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับทนายความรุ่นหลัง ตนคิดว่าถ้าศาลออกหมายจับผู้ต้องหา แล้วผู้กระทำความผิด ยังไปร้องกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน บ้านเมืองจะวุ่นวายไปหมด ตำรวจก็จะต้องออกมาชี้แจงทุกคดี ตนจึงมองว่าการทำแบบนี้ไม่จำเป็น และตนก็เคยตำหนินายศิระไปแล้ว ตนยืนยันว่าคดีน้องชมพู่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองแน่นอน ขณะที่นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่า ตนยืนยันว่าทนายบุญถาวรไม่ใช่ทนายความที่จะเข้ามาดูแลคดีน้องชมพู่ แต่ตนก็ฝากขอบคุณทนายความทุกคนที่เดินทางมาที่บ้านของตน ซึ่งในวันพรุ่งนี้ ทุกคนจะได้รู้ว่าทนายความของตนเป็นใคร ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คุณหนุ่มกรรชัย แจงปมเส้นผมน้องชมพู่ เผยหลักฐาน ตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ คุณหนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ ถูกตัดในรถลุงพล ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องคดีแล้ว และยังมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา สาม ข้อหาคือ พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องเส้นผมในรถลุงพลว่า เจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถ ต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกัน หรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจ ว่าผมที่ตัดจากหัวน้อง สามสิบหก เส้น หนึ่งหรือสองในนั้น ไปอยู่ในรถลุงพล คือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีกสามเส้น ที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผม ก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่ของน้องชมพู่ และเจอว่าเป็นของใคร ซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยยังกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนัก ทนายตั้มบอกว่ารู้แนวทางในการไปต่อสู้ เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ สามถึงสี่ เดือนคงจับไปแล้ว แต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด อายตำรวจ ตำรวจคงไม่ยอม ผมเชื่อแบบนั้น ตำรวจไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนั้น ในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมา ไม่ว่าจะหลักฐาน หรืออะไร มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตำรวจเขาไม่เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้ว เราไปดูกันในชั้นศาล เขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ ทนายรู้ หรือใครรู้ เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ สิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ สวนเดือด ปมท้าเดิมพันคดี อาจารย์ปรเมศตอบชัด ปมคำท้า ทนายตั้ม ซัดกลับ ควรที่จะมุ่งในเรื่องของคดี อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมตอบชัด ในเรื่องจากที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายความของลุงพล ออกมาท้าปมแพ้ชนะคดีชมพู่ ลั่นคดีนี้เป็นเรื่องการทวงคืนความยุติธรรม ไม่ใช่ทนายความจะมาท้าคนโน้นคนนี้ จากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ทนายความของลุงพล ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมทั้งเอ่ยปากท้า อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการสำนักงานอาญาธนบุรี ให้วางเดิมพัน ในคดีของลุงพลหากฝั่งใดแพ้ ให้นำเงินเดิมพันไปช่วยผู้เสียหายในคดี ล่าสุดอาจารย์ปรเมศวร์ได้ออกมาตอบโต้เกี่ยวกับประเด็นที่มีการท้าเดิมพันของทนายตั้มว่า ตนไม่รับคำท้าของทนายตั้ม หลังไลฟ์สดขอวางเงินเดิมพัน ปมแพ้ชนะคดีน้องชมพู่ โดยอาจารย์ปรเมศวร์ได้กล่าวว่าคดีนี้เป็นเรื่องการทวงคืนความยุติธรรม ไม่ใช่ทนายความจะมาท้าคนโน้นคนนี้ ผมจึงไม่ให้ความสำคัญ ส่วนทนายตั้มไลฟ์สดพูดถึงคดีจะกระทบรูปคดีใหม่นั้น ไม่มีผลกระทบอะไร ทนายตั้มเองก็เป็นฝ่ายถูกคอมเมนต์ตำหนิค่อนข้างเยอะ ในส่วนของผลวิเคราะห์จากเครื่องซินโคตรอน ใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลได้หรือไม่นั้น ทางอาจารย์ปรเมศวร์กล่าวว่า หลักฐานอะไรก็สามารถใช้ได้ หากสามารถทำให้เห็นว่า จำเลยมีความผิดหรือบริสุทธิ์ในเรื่อง ทนายตั้มฟ้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ไหมนั้น เป็นไปไม่ได้ที่ตำรวจจะเสนอหลักฐานเท็จ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เคยมีนักข่าวได้สัมภาษณ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยบางคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ ลุงพลไม่ได้มอบตัว เป็นการจับกุมตามหมายจับใช่หรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า อย่างไรก็ตาม ตำรวจมีหน้าที่ของเรา เมื่อเจอผู้ต้องหาก็จับ ทั้งนี้ได้รับการทราบจากชุดสืบสวนว่า เป็นการจับตัว ส่วนเรื่องการประกันตัว เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนพิจารณา ให้ติดตามดู คำถามถัดมา มีหลักฐานเพิ่มสามารถเพิ่มข้อหาได้หรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอบว่า เมื่อถามว่าจะพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มจาก สาม ข้อหาหรือไม่ หากพบพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกล่าวว่า หากยังไม่หมดเวลาก็มีเวลาทำก็ทำไปเรื่อยๆ แต่เมื่อมีการจับกุมแล้ว ก็จะมีเวลาในการจะต้องทำให้เสร็จ ในเวลาเท่าไหร่ เรื่องที่มีผู้กังขา ในหลักฐานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า เรามั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดอย่างไรก็เรื่องของเขา ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน หากคนอื่นจะคิดอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไปตามกฎหมาย ตามพยานหลักฐาน ถ้าเรามีมากกว่านี้ เราก็อยากจะให้มี แต่มันทำมาแล้ว มันเป็นอย่างนี้ ผมย้ำว่าเราทำตามพยานหลักฐาน ไม่ได้ทำตามใจใคร ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจ เอาที่สบายใจ คำถามถัดมา ตอนนี้ออกหมายจับแค่คนเดียว พบใครร่วม หมายจับมีแน่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ย้ำว่า ณ เวลานี้ยืนยันว่าออกหมายจับได้หนึ่งคน หากมีมากกว่านี้ก็ต้องทำอยู่แล้ว เพราะตำรวจทำงานมาตลอด ไม่ได้ทิ้งไปไหน ถ้ามีมากกว่านี้ก็ทำเลย ตอนนี้ถ้ายังไม่มีอะไรมากกว่านี้ ก็แค่นี้ ผู้สื่อข่าวถามว่า หลังออกหมายจับแล้ว และเป็นที่ทราบกันว่านายชัยพลถูกออกหมายจับ แต่มีการพานายชัยพลเข้ามาที่กรุงเทพ จะเป็นการหลบหนี หมายจับหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า จะต้องดูพฤติการและเจตนาต่างๆประกอบ และต้องรับฟังพยานหลักฐานอื่นด้วย คงตอบตรงนี้ไม่ได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า คงไม่ไปสอบปากคำลุงพลด้วยตัวเอง เพราะมั่นใจในทีมสืบสวน มันเป็นคดีฆาตกรรม รายละเอียดหลายอย่างที่ไม่ควรจะออกมาสู่สาธารณะ ก็ออกมาเยอะมากเลย มีทั้งผิดและถูกปนเปกันไป มาเป็นปีแล้ว คำถามถัดมา คดีนี้ยังไม่จบ บอกแม่น้องชมพู่ทำตามสัญญาแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดว่าคดีนี้เหมือนคดีอื่นๆที่ทำมาในชีวิต บางเรื่องหลายปีแล้วยังปิดไม่ได้ก็มี หลายปีแล้วทำคดีได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำได้ก็ดีใจ แต่ว่าถ้าเทียบกับการแข่งขันฟุตบอล อันนี้เพิ่งเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก ที่แข่งมาก่อนหน้านี้ รอบคัดเลือก บางทีมก็เก่งมากเลย พอรอบสุดท้าย ตกรอบก็มี บางทีสภาพไม่ดี แต่พอถึงรอบสุดท้าย อาจจะได้แชมป์ก็ได้ ต้องสู้กันอีกหลายศาล ก็ต้องว่ากันไป ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสิน ผู้ที่ถูกกล่าวหา ก็ต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์